หลังจากรณรงค์ให้ประชาชนคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทางในโครงการนำร่องพื้นที่ชุมชนย่านเมืองเก่าจังหวัดภูเก็ตจนได้ผล เทศบาลนครภูเก็ตก็ได้จัดหารถเก็บขยะที่จัดเก็บขยะแบบแยกมาใช้งานในโครงการนำร่องด้วยนะครับ ติดตามความสำเร็จนี้ในรายงานชุดกินอยู่รู้คิดเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับ เพื่อรณรงค์ให้ประชาชนร่วมลดขยะตั้งแต่ต้นทางเป็นความร่วมมือของข่าวสามมิติกับกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมครับ ทุกหนึ่งทุ่มของทุกวันคือเวลานัดหมายที่ถนนสายถลางจังหวัดภูเก็ตแห่งนี้ รถเก็บขยะของเทศบาลนครภูเก็ตจะออกมาเก็บขยะที่ประชาชนคัดแยกไว้ใส่รถเก็บขนที่มีช่องแยกขยะเช่นกัน เทศบาลนครภูเก็ตจัดซื้อรถเก็บขนขยะแบบแยกขยะมาใช้งานเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยรถเก็บขยะจะแยกขยะอันตรายขยะรีไซเคิลแยกออกจากกันโดยมีเป้าหมายเบื้องต้นเพื่อรณรงค์ให้ประชาชนหันมาสนใจการแยกขยะตั้งแต่ต้นทางจากบ้านเรือน
เรื่องรถคัดแยกขยะเนี่ยเราซื้อเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะ แล้วก็นำมาใช้ในการเก็บขนขยะคัดแยกในพื้นที่ชุมชนนะคะ มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ประชาชนนะคะคนในชุมชนเนี่ยได้ ได้เรียนรู้ได้เห็นรถนะคะ คัดแยกชัดว่ามีเรื่องของขยะ อินทรีย์ขยะอันตรายใช่ไหมคะ ก็ทำให้พี่น้องประชาชนเหมือนก็สร้างแรงจูงใจให้เขาดิฉันว่าเขายิ่งอยากจะจะเอาขยะอินทรีย์ที่คัดแยกเนี่ยมาทิ้งในรถขยะของเรานะ มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้น
เทศบาลนครภูเก็ตร่วมกับสโมสรโรตารี่ภูเก็ตเซาท์ชุมชนย่านเมืองเก่าและมูลนิธิเมืองเก่าภูเก็ตจัดกิจกรรมรักสิ่งแวดล้อมภายใต้โครงการลดและแยกขยะมูลฝอยจากแหล่งกำเนิดเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ปัจจุบันสมาชิกในชุมชนย่านเมืองเก่าส่วนใหญ่คัดแยกขยะตั้งแต่ในครัวเรือนแล้ว โดยคัดแยกขยะรีไซเคิลไว้ขาย ขยะอันตรายไว้ส่งกำจัด รวมทั้งขณะนี้เทศบาลนครภูเก็ตได้จัดทำกิจกรรมรวบรวมแบตเตอรี่ขนาดเล็กครบหนึ่งถังบรรจุน้ำขนาดเล็กจะได้รับทุนการศึกษาด้วย ส่วนขยะที่เป็นเศษอาหารจากครัวเรือนสมาชิกหลายรายนำมาหมักร่วมกับเศษใบไม้เพื่อให้ย่อยสลายแล้วนำมาเป็นปุ๋ยปลูกต้นไม้ต่อไป
ไม่มีกลิ่นเหม็น
นอกจากนี้ยังมีสมาชิกของชุมชนเมืองเก่าสนใจทำน้ำหมักชีวภาพเพื่อเป็นจุดเรียนรู้สำหรับผู้สนใจด้วย หลังจากโครงการนำร่องลดและคัดแยกขยะของชุมชนเมืองเก่าดำเนินมาเพียงสองปี ปัจจุบันที่ถนนสายถลางกลายเป็นถนนปราศจากขยะและถังขยะหน้าร้าน ยกเว้นถังขยะสำหรับนักท่องเที่ยวเพียงไม่กี่ใบ และผลจากการดำเนินโครงการลดและคัดแยกขยะจากต้นทาง ทำให้ขยะที่เกิดจากชุมชนย่านเมืองเก่าเหลือเพียงขยะทั่วไปและขยะที่เป็นเศษอาหารจากร้านอาหารเท่านั้น ส่วนแผนงานของเทศบาลนครภูเก็ตในโครงการนี้คือขยายพื้นที่ชุมชนร่วมมือลดและคัดแยกขยะออกไปในชุมชนย่านถนนใกล้เคียงต่อไป